ได้อะไรจาก TopNews ทำไมถึงได้ไปทำอะไร ที่ทำให้เขาดูโกรธแค้นเคืองถึงขยันมาด้อยค่าผ่านทางออนไลน์กัน <laughs> วันนี้อาจารย์เสรีช่วยไขความลับให้หน่อยเถอะครับ
เอาประโยคแรก สื่อโดนคุม มีใครคุมเราไหม เราก็ทำตามที่ประชาชนเขาอาจจะมีการปฏิสัมพันธ์กับเราเวลาที่เราออกอากาศถูกไหมคะเขาอยากได้อะไรอยากรู้อะไรเราก็ไปหามาให้นะคะประชาชน
ครับ
ไม่รู้ความจริง ถ้าไม่รู้ความจริงก็แปลว่าเขาอาจจะเข้าไปในบางที่บางแห่งที่ชอบสร้างวาทกรรมหลอกลวงแต่ถ้าเกิดมาที่ TopNews ยังไงก็ได้ความจริงค่ะเพราะพวกเรามีจรรยาบรรณเพียงพอที่จะไม่เอาความเท็จเนี่ยมาเสนอให้กับประชาชนนะคะ แล้วบอกว่าคนเนี่ยเปิด TopNews ใช้คำว่าทับนิวด้วยเป็นการที่ดูถูกเราอย่างมาก
ทับนิว <laughs>
ไม่มีใครมาทับเราค่ะ คุณเองนั่นแหละ ที่กำลังโดนความชั่วร้ายความอัปรีจันไรทับคุณอยู่คุณถึงได้พูดจาแบบนี้นะคะ
ครับอันนี้เป็นโลกคนอยู่ในโลกออนไลน์แล้วเปิดเพจมีผู้ติดตามเป็นแสนเป็นล้านเลยนะครับนะพูดถึงเรื่องของความเป็น TopNews เนี่ยแล้วมีบางคนด้วยนะไปเม้นกันสนุกสนานเลยบอกว่าอ๋อ TopNews เนี่ยในยุคนี้เนี่ยมี TopNews นะในอดีตนี่ยานเกราะ มันเหมือนกันเลยหรือเปล่า
ไม่เหมือนกันค่ะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยต้องบอกเลยอันนั้นคือ I.O. จริงๆเขาตั้งใจในการที่จะต้อง ทำการสื่อสารเพื่อจูงใจแต่เราไม่ทำการสื่อสารเพื่อจูงใจนะคะเราทำการสื่อสารเพื่อให้ข้อเท็จจริงแล้วให้ประชาชนไปตัดสินใจเอาเองว่าจะเชื่อเราแล้วก็จะทำตามที่เราพูดเราวิเคราะห์หรือไม่อย่างไรนะคะ จริงๆแล้วจะบอกให้นะต๊อบ พี่ยืนยันสองข้อ ข้อที่หนึ่ง เรื่องอะไรที่เป็นข่าวเราพูดตามจริงที่เกิดขึ้นสมมติว่าพิธาพูดตอนที่
ครับ
ไปงานศพพ่อทันไม่ทันเนี่ยถามว่ามันเกิดเป็นข่าวไหม
เป็น
เราก็เอามานำเสนอถูกไหมที่เขาบอกกัญชาจะต้องเป็นเสรีเราจะเป็นฮับของกัญชาเขาพูดไหม
ใช่ พูด
แต่พอเซ็น MOU เอากลับไปเป็นยาเสพติดเขาพูดไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เป็นข่าวเราคือพูดความจริง
แล้วเราไม่ได้เอาไปตัดต่อด้วยนะเอาคำนู้นกับคำนี้มาผสมกันตัดต่อ
ไม่เราเสนอเลยตามคลิปที่มีนะครับ ในขณะเดียวกันนั่นเรื่องข่าวนะ
ครับ
พอมาถึงรายการอย่างเราเนี่ยเป็นรายการที่เน้นการวิเคราะห์ ต๊อบทำงานกับพี่มาเป็นเวลา3 ปีเนี่ย2 ปีกว่าเนี่ย ต๊อบก็จะเห็นว่าพี่จะไม่วิเคราะห์เฉยๆพี่จะมีแนวคิดทฤษฎี หลักการ
อาใช่
นะคะ มาเสริมว่าอันนี้ตามตำราการจัดการอันนี้ตามตำราของการตลาดอันนี้ตามตำราของการสื่อสาร
มีข้อมูลทางวิชาการอ้างอิง
ถูกต้องไม่เคยวิเคราะห์ด้วยอคติใดๆจะมีข้อเท็จจริงจะมีตัวเลขจะมีสถิติจะมีทฤษฎีทางวิชาการจะมีแนวคิดจะมีหลักการเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าเราไม่ได้เป็นคนที่มีอคติและจะมาบอกว่าเราผิดจรรยาบรรณถ้าคุณอยากจะดูผิดจรรยาบรรณ คุณไปดูบางช่องสิคะขนาดใส่กำไลที่ข้อตีนอยู่เนี่ยยังไม่รู้จักที่จะมีจรรยาบรรณเลย
แต่ผู้ประกาศผู้ดำเนินรายการของเราไม่มีใครใส่สักคนเลยแต่คุณบอกว่าเนี่ยคือพวกผู้ประกาศไร้จรรยาบรรณ
ถ้าหากว่าเราไร้จรรยาบรรณป่านนี้เราคงต้องติดทั้งข้อตีนข้อมือแล้วก็มีตะกร้อข้อปาก
โอ้ โห
แต่เรามีจรรยาบรรณไงคะเราถึงได้ทำงานได้อย่างอิสระเสรีแล้วก็มีคนที่เขาชื่นชมเราด้วยนะคะ
อา อืม
เราไม่เคยบิดเบือนค่ะ รับประกันได้ถ้าคุณว่าเราบิดเบือนด้วยวาทกรรมเอาอย่างนี้ คุณมาออกรายการเรา
ครับ
แล้วคุณนำสิ่งที่คุณคิดว่าเราพูดไม่จริง เอามาเลยค่ะ เราเชิญคุณเลย จะให้เราให้ค่ารถเราก็จะให้ บอกมาเลยตรงไหนที่บิดเบือนตรงไหนที่ไม่จริง คุณเคยพูดไหมล่ะ450แล้วคุณมีคำว่าทันทีไหม มีไหม คุณเคยเอาสติ๊กเกอร์ไปแปะที่คำว่ายกเลิกไหม
ครับ
แล้วคุณเคยพูดขอโทษเด็กไหมว่าขอโทษนะตอนนี้ขอแก้ไขไปก่อน
อา
สิ่งเหล่านี้เราพูดเนี่ยเราไม่ได้บิดเบือนอะไรเลยจะบอกให้ศัตรูของคุณไม่ใช่ TopNews ค่ะ
แล้วคือใครครับ
Digital Footprint
ก็คือความจริงที่คุณเคยพูดเอาไว้ในอดีต
คุณทำเอาไว้แล้วมันก็จะอยู่ใน TikTok มันก็จะอยู่ใน Facebook อย่ามามอง
อืม
TopNews เป็นศัตรูของคุณ Digital Footprint ก็คือรอยเท้าบนพื้นที่ดิจิทัลของพวกคุณนั่นแหละคือศัตรูตัวร้ายคุณเคยเห็นไหมภาพที่ให้สัมภาษณ์ช่องหนึ่งกับภาพที่ให้สัมภาษณ์แหม่มนั่นแหละครับ digital footprint อย่างแน่นอน คือบรรณาธิการเขาทำหน้าที่เป็น
อืม
gatekeeper
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขามีวาระส่วนตัวเรื่องนี้ทำให้คนที่เราเชียร์เสียหายอย่าให้ออก เรื่องนี้ทำให้คนเราเกลียดนั้นเสียหายเอาเลย เรื่องนี้มันจะทำให้คนที่เราเชียร์ได้ดี blow up blow up blow up เรื่องนี้จะทำให้คนที่เราเกลียดได้ดีอย่าพูดถึงมันอย่าพูดถึงมันนี่คือหลักการของ gatekeeper ซึ่งมันเป็นอภิสิทธิ์ของบก.ตามตำราแต่ทีนี้ถ้าเกิดบก.มีจรรยาบรรณเขาจะปล่อยข่าวเข้ามาเพื่อที่จะนำเสนอความจริงที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนแต่ถ้าบรรณาธิการเป็นคนชั่วร้ายเป็นคนเฝ้าประตูชั่วร้ายเป็นคนเฝ้าประตูที่กินสินบนก็อาจจะปล่อยให้ข่าวที่ไม่ควรจะออกได้ออกและข่าวที่ควรจะออกอันเป็นประโยชน์กับประเทศชาติและประชาชนไม่ได้ออกเพราะเขาไม่มีจรรยาบรรณเขาทำตัวเป็นผีโม่แป้ง